ที่นี้ก็มาถึงคำว่ากรรมบถ กรรมบถกุศลกรรมบถอกุศลกรรมบถเรียกกันว่ากรรมบถมีอยู่10อย่างทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว ก็แปลว่า เป็นวัตร ที่บัญญัติไว้ให้กระทำ สำเร็จรูปเป็นแบบฉบับอย่างนั้นอย่างนี้ ให้ศึกษาง่ายๆให้กระทำกันไปง่ายๆ หรือจะมีมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาลด้วยซ้ำไป แต่ในความหมายยังไม่สูงพอ ไม่ถึงที่สุดแต่เขาก็มีการบัญญัติ แนวทางแห่งการกระทำไว้แล้วด้วยเหมือนกัน ทีนี้ในภาษา ธรรมะก็ไว้เป็นกลางๆคือหนทางแห่งการกระทำ ที่กฎของธรรมชาติวางไว้อย่างไร แนวทางแห่งการกระทำตามที่ธรรมชาติกำหนดไว้อย่างไร เป็นหนทางแห่งการกระทำ ถ้าเป็นเกี่ยวกับมนุษย์บัญญัติเนี่ยมันก็เป็นของมนุษย์บัญญัติ บัญญัติถูกก็ถูกบัญญัติผิดก็ผิดบัญญัติต่ำก็ต่ำบัญญัติสูงก็สูง ดังนั้นมันจึงมีสูงต่ำ ลึกตื้นกันไปตามแบบของ ลัทธินั้นๆซึ่งมีอยู่หลายลัทธิหรือหลายศาสนาด้วยกัน ในพุทธศาสนาเรามีกรรมบถ10ก็ถึงขนาดสูงสุดตามที่ กำหนดไว้ โดยอาศัยหลักของธรรมชาติเป็นพื้นฐาน